ในวันที่แสนธรรมดาผมได้ test Errol สาย Talon แล้วก็สายผสมนะก็จะมีพวกกันเวทกันกายภาพใช่ไหม แต่ว่าในเกมเกมนี้ที่ผมหามาได้นะครับผมก็คือเล่นมาเยอะแหละ แล้วก็หาเกมที่ มันแล้วก็เกมนี้ครับ ถามว่าเกมนี้มีอะไรผมเอามาแค่ดูไฮไลท์นะครับ คนกวนส้นตีนนั่นเองนะครับ ในไฮไลท์นี้ผมจะเอาเป็นแก้แค้นแก้แค้นหน่อยนะครับเออ คุณจะบรรยายให้ผมเป็นคน toxic มันก็ได้อะแหละคีร่า ดูนะ คุณดู <laughs> ตายดิครับ แล้วในช็อตนี้ครับผม มันจะเป็น fight ใหญ่ เออซึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า mage ไม่ skill ใส่ผมคนเดียว โดยที่ทั้งหมด เพื่อนก็ยืนแยกกันนะครับ ใส่กูคนเดียวเพื่อนก็เล่นสบายดีครับ แล้วคุณคิดว่าผมจะหยุด warp เพียงเท่านี้เหรอไม่ครับ เพียงเท่านี้เหรอครับ <laughs> ไม่ครับ <laughs> เย้ ว่าดีครับผม โอ้กันในคลิปนี้ก็จบไปที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ คือ เอาไว้ดูเป็นไฮไลท์แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในตัวเกมใหญ่ๆครับผม Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเค สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel วันนี้อยู่กับ Errol นะครับผม rune ที่ผมเอามานะครับวันนี้ก็จะเป็น rune เจาะร้อยแล้ววันนี้ถ้าได้เห็นหน้าปกก็น่าจะเป็นสาย Talon นะครับซึ่งผม test มาค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆนะครับ อืมแต่ถ้าเป็นตัวพวกตัวบางอะ ดาบแดงก็ดีกว่า เยอะเลยเพื่อน แต่ว่าเพื่อนเราก็อยู่ เพื่อนเราก็อยู่ โอเมนในพุ่มอ่าเราตี creep แล้วดูดเลือดแรงอยู่ครับ สามารถ กระแทกหนึ่งที วันนี้จริงกะเอามาลองยืนกับโอเมนด้วยในใน Talon นะฮะอืมแล้วก็พวกดีบิลิชงดีบิเชอร์ดาบถึก แล้วก็รองเท้าเกราะอะไรอย่างเงี้ย จำไม่ได้แล้วว่าไหวหรือเปล่านะครับอืมเพราะมันปรับมามงปรับมาใหม่แล้ว เพื่อเล่นโอ้โหสุดเลยว่ะจบด้านบนนี้ฮะแล้วก็สบายๆแล้วไม่โดนวันเดอร์แก๊ง วันเดอร์มันแรงเลยครับ ป้าไปหนึ่งทีก่อนอืมตอด แต่ปกติผมจะชอบ rune ตีไวยี่สิบหกนะครับแล้วก็ลองมาเปลี่ยนสายเป็น rune เจาะร้อยมันก็รู้สึกว่ามันตีช้าแต่ burst แรงมากนะครับ skill สองมันแรงมากนะครับ มาเป็นเจาะเหลืองก่อนเลย
無駄だ。
ถ้าเจอพวก fighter แนะนำให้เจาะเหลืองนะครับ เจอพวกตัวบางก็ ฟ้า ทีนี้รอเพื่อนนะครับ รอรอเพื่อนรอเพื่อนเออ
まさかこの試作品を試すことになるとは。
เดี๋ยวเขามาแท็กเว็บเราต่อนะครับ ไม่มีฟิกนะ
情けは無用です。
ไม่ได้นะเพื่อน เดี๋ยวเวลสี่ละ ใส่เลย มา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 
見つけた。
โอเค ปิดงาน
お前を排除。
ค่อนข้างถึงครับโอเมน อันนี้ เขาเลเวลสามนี่ไง ก็เลยรีบเล่นนะครับ แต่ถ้าเลเวลสี่ถ้าเอาเลเวลสี่ในป้อมนี้ไงก็จะไม่เล่นนะครับ อืม
お前を排除する。
มันตั้งแต่ผลผลพลอยได้ตั้งแต่ต้นเกมที่ train มานู่นนี่นั่นนะครับสองต่อสองก็แหละ ก็หาวิธีเล่นกดดันหน้าป้อมเข้าไปนะครับ
今ので最後な。
นี่ก็ยังไม่มีอะไรเพลินๆเล่นนี้ดีกว่า
An ally has been defeated.
เอา creep lane ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาฟาร์ม creep พวกตรงนี้มันอยู่ตลอดแหละถ้า creep lane หายก็หายไปสี่สิบโกนะครับในช่วงต้นเกมแบบนี้ แล้วโอเมนไปเดิน เรียกได้ว่าเขาเสีย wave ประมาณร้อย สี่สี่แปดสี่สามสิบสองร้อยร้อยสามสิบกว่าโกอ่ะ ถ้ารัดอะไรก็เลยห้าสิบนี่สี่สิบสี่ห้าสิบโกนะครับกูจะจับเอาตู้ ลูก จี เอ็ม มันมาห้านะมันคิดถึงไหม
今日の俺は昨日より強い。
เดี๋ยวออกเป็น step ไปก่อนนะครับ พวก คงพวกของ
消えろ。
An enemy has been defeated.
สวยเลย การบนเล่นได้ครับ แล้วก็ยิงกับโอเมนนะช่วงนี้ยิงโอเมนเลยครับ
An enemy has been defeated.
โอเมนคิดว่า
情けは無用です。
ด้านบนเล่นไม่ได้เลยไม่ warp ไปครับ วิธี warp cancel ง่ายๆเลยอ่ากดเดินนะครับ
見つけた。
เคลียร์ไปก่อนเลย
お前を排除する。
เคลียร์ไปก่อนเลย
まさかこの試作品を試すことになるとは。
อืม คิดว่าในจังหวะนี้ก็ โอเค วอเตอร์โผล่ โผล่บอลเนี่ยก็ยืนกับโอเมนต่อนะครับ เดี๋ยวจะต้องหาวิธีเล่นละเดี๋ยวสี่นาทีมันจะต้องโฟกัสเลนหนักขึ้นนะครับ
フルパワーでなんとか迎撃できないか。
เมื่อกี้เริ่มจะดันป้อมละ
見つけたぞ。お前を排除する。
สายอ่ะเพื่อนไม่มีโอ้โหไม่มีไม่รู้หายไปไหนวะถ้าเขาหายไปไหนวะดิ ป้อมละกันถ้างั้น
消えろ。
ออกก่อนเลยครับ
強くなるためなら
ในป้อมไม่ดีในป้อมไม่ดี
どんなことでもやる。
งั้นลงเอ้ยคือไปช่วยดันบอลดีกว่า ปั๊บ
An ally has been defeated.
เอ อเหตุการณ์เป็นไงบ้างเหตุการณ์เป็นไงไม่รู้แต่ว่าบินกันไปแต่ก่อนครับ เพื่อเอา skill สองลงมา แล้วสับให้สองครับ
俺がい
flicker มา slow เพื่อน slow โอเค ผมไปเดินมาเติมแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับผมเรียบร้อยตรงนี้เก็บ ace ไปเลยครับในนาทีที่สี่นาทียี่สิบหกวินาทีนี้ครับ
ターゲット捕捉。
เฮ้ย นี่กับภาคเรือยาว ไปกันต่อที่เห็นไหมปกติ
お前を排除する。
ถ้าเป็นสายที่ทุกคนทุกคนเล่นก็จะเป็นออมนิอาร์มดาบแดง หรือว่าเคียว หรือว่าดิบิเชอร์ที่ห้อยมาใน patch นี้นะครับ เออก็เลยเป็นสายผสมลองลองเปลี่ยนเชิงกันบ้าง เพราะผมก็ไปเล่นเออร์รอเยอะเหมือนกัน ก็ต้องขอ test กันหน่อยนะครับ
ターゲット捕捉。
แต่ test ไปเยอะแล้ว มันก็ดีแหละ
無駄だ。
Your team has destroyed a tower.
อืม
まさかこの試作品を試すことになるとは。
เจอพวก trade ด้วยกันแต่ว่าในจังหวะนี้โอมินไม่เล่นกับเราแล้วครับ ไม่ไม่เรียกเรียกว่าไม่ได้เล่นกับเราแล้ว คือเลนมันแตกแล้วนะครับ
情けは無用です。
อืม ดันเป็นเกมดำนะสไลด์สไลด์
見つけた。お前を排除する。
ไปกันต่อที่ทารอนเลยครับ แต่ปกติถ้าถ้าเกมมันทรงๆนะ ผมจะขึ้น Nightblade เพื่อมากันโอเมนซัดซัดสักนิดหนึ่งนะครับกันกายภาพ
今ので最後なのか。
เปิดเลย โอเค ถ้าเขาเปิดแบบนี้
情けは無用です。
ฟาร์มต่อเลยครับ รออะไร มากันเยอะครับด้านบน เอนโซมาไงพวก carry mage ก็ต้องเดินตามตูดมาเลยครับ มารับ wave ด้วย ยืนด้านล่างเนี่ยที่ไม่ได้ทำ wave ถ้าทำ wave ก็น่าจะแบบแยกฝั่งโทได้เยอะมากขึ้นนะครับนี่โหดูหันหัวไปทางซ้ายเลย
お前を
<laughs> สอง buff เลยก็ได้ครับเพื่อนตีแล้ว หันซ้ายมาเยอะมากตอนนี้เขาเดินเป็นระบบแล้วนะ
最後なの。
เดินเคลียร์ wave กันนะครับ อืม ในฐานะเกมตามนี่เดินเคลียร์ wave กันเป็นกลุ่มเลย
見つけたぞ。
หาเงินก่อนเนี่ย
お前を排除する。
ต่อมาเราได้ทารอนแล้วใช่ไหมทารอนแล้วก็เป็นรีบิเชอร์นะครับ อืม ตอนนี้ก็ build damage ขึ้นมาก่อน ขวาสุดๆขวาแล้วเก็บ stack ลงมา รอซัดด้านใน ไม่กระโดดหลบ บ้าบอจริงๆลงมาเตะนี่ก็ได้ ไม่น่าเหนียว flicker เลยว่ะ flicker ตามได้เหมือนกันครับ อืม แต่คิดไม่ทันละ คิดว่ามันจะโดนยังไงมันกระโดดหลบใช่
見つけた。
แต่ผมชอบนะเอารอใน
お前を排除す
patch ที่เขา buff มาล่าสุดเนี่ยเอ creep lane อะไรเงี้ยดูดเลือดแรงขึ้นนะครับแทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยถ้าเจ็บนิดหน่อยว่าคือหลอดก็แบบได้ทั้ง
る。もう警戒 を
flicker ออกมาซ้ายสุดเลยอะครับ
雑魚が何匹いようと問題ない。直ちに。
มันมีมันไม่มีให้เก็บ stack จริงว่ะก็ต้องบินบินไปเก็บ stack เลยครับโอเคต่อยป้องให้เพื่อนไปก่อนครับ อืมไม่มี creep ulti เนี่ยไม่ใช่แค่ว่ากระโดดไปลอยๆแล้ว skill สองมันจะเสกมาได้นะเพื่อนขวานใหญ่มันจะเสกมาได้นะโอเคมันต้องเก็บ stack บนหัวฮีโร่ด้วยนะครับ
ターゲット捕捉。
เออประมาณนั้นเทียบไล่ตามไล่ตามฮีโร่นี่ประประมาณนั้นแหละ skill สองถ้าไม่เก็บอ่ะ
お前を排除する。
คือไม่ได้สับไงเออมันจะเป็นแบบนี้นะครับ skill สองธรรมดา ต้องเก็บโดนหัวด้วยนะครับ
ส่งออกไปแล้ว
ตอนแรกผมก็ไม่รู้แบบเอ้ยทำไมบางทีโอ้ stack โดดไม่เต็มมานู่นนี่นั่น อืม เอ๊ะ โคตรเกลียดคลิปตรงนี้เลยคือมันเกิดมาแต่ว่ามันยังตีไม่ได้พักหนึ่งครับพักหนึ่งสักครู่หนึ่งอ่ะ <laughs> โอเคหาเงินกันก่อนครับ ฝั่งตรงข้ามเอาเรื่องอยู่นะผมบอกเลยมีทั้งไอโซมีทั้งวอนเดอร์วูเมนเลยวันนี้เรากระโดดเข้าไป ลงมาเหงาเลยว่ะ เหงาเลยกดดิพิเชอร์เหงาเหงาเลยด้วย สวยครับ นี่เพื่อนเล่นไป ฉีกขวาฉีกขวา เอ๊ะ ไอซิดมาที่ต่อยครับ บนเรือเข้าเด้อ สองไปก่อนจ้ะ สองก่อนก็ได้นะครับก่อนที่แบบยังไม่ได้เก็บไอ้นี่ เก็บพลาสติกใหญ่ แต่ถ้าเก็บพลาสติกใหญ่ก็รอสับเลยครับประมาณบับ ยี่ต่อยเอ้ยโอ้โหติดคือ บ้าบอเลย เหลือมังกรใหญ่เหลือข้างเหลือแค่ข้างขวาอย่างเดียวครับก็ เดี๋ยวค่อยเซตกันใหม่แล้วกันนะตรงนี้ โอเค ต่อมาเราก็จะเริ่มเป็นพวกของกันไกลอ่ะห้าลูกกูไปเลยบินเข้าสู่โม พอพี่ ไม่ไปโดดด้วย ดูดเลือดเลือด เลือด โอ้ เรียบร้อยโดนปิด งานหยาบมากมันเป็นไอโซไม่ตามที่แบบแทบทุกที่เลยว่าตอนนี้เราดึงไว้เยอะมากครับจนเพื่อนที่เรียกว่าตีป้อมฟรีๆอีสปอร์ตและป้อมแตกไปแล้วสามทางครับผม เพื่อนคิดว่า สามทางมันจะง่ายใช่ไหมครับแต่ในคลิปนี้ แม่งเป็นเกมที่โคตรยากนะครับผมหลังจากนี้ต่อเป็นต้นไป เก็บแตกแล้วโดนเข้าหัว บาบ ไม่ไหวแล้ว โอ้ไอคิว โอ้ ไฟก็ดีกว่าว่ะ ผ่านแล้วนี่คือแพ้ ทุยแพ้ไฟแรกเลยนะครับ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วทอยทอยนะครับทอยสายผสม สาย damage สายทารอนสายผสม ลงหัว ไม่กล้าเข้าลึกเท่าไหร่วะมีหวาดเสียว
High with the North Star.
強くなるためなら。
どんなことでもやる覚悟。
Stars stream like a tapestry.
อ่ามีบนเข้านะเพื่อนแบบว่าตัวใหญ่ใหญ่คักเลยอะ
見つけたぞ。
โห
お前を排除する。
ดูลูกเจมันซัดปุ๊บได้ skill เดียวหายไปสองข้อบ้าหรือเปล่านี่ fighter นะเว้ย นี่ตัวบางไม่ครึ่งหลอดเลยหรือไง
With the stars.
นี่เกมตามนะฮะ
まさか作品を試すことになるとは。
แต่ในเรื่องของเกมตามอ่ะพอสามทางใช่ไหมเขาก็ต้องมีการรับคงรับคลิปนะครับเงินมันสามารถดีขึ้นเรื่อยๆได้เหมือนกันเห็นไหมสี่หกสี่หกนี่เท่ากันแล้วนะครับ
と補足。
คือเงินเขาไม่ได้ตามนะแค่ป้อมเขาแตกหมดเฉยๆไอ้ที่สู้ไม่ได้ก็นี่ครับเรื่องของการเงินเท่ากันเลย
今日の俺は
นะตอนนี้มันยังไม่สิบห้าทีด้วยครับ
昨日より強い。
เบียมันยังพอกันได้มันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับ
お前を排除する。
อย่าโอ้
そのまま
รับไม่ทันด้วย โอเคน่าจะต้องรอไฟก่อนแล้วแหละแต่เวทพวกดงพวกแดงไปให้หมดก่อนฮะ
できないか。
แอบวันเลยนะ สิบห้าทีผมไม่รู้ว่าหนึ่งหนึ่งกับโอเมนนะตอนนี้ไหวหรือเปล่านะครับถ้าออกของประมาณนี้ถามว่าถ้าไม่ไหวมันก็บินออกได้นะครับบินออกนู่นนี่นั่นได้
今日の俺は
อืมแต่
昨日より強い。
โดนลุมอะไรก็ไม่น่าดีแต่อย่างดีที่เราได้สามทางไปแล้วไม่ลำบากเลยเนี่ยเกมนี้ เอาเลยเพื่อน เราดึงไปทางซ้ายแล้วเพื่อนตีไวมากครับออบเจตัวนี้กดจะไปเชื่อมากันไปก่อนอึ๊บเราดึงไปรับแล้วเราไปรับได้ไหมเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน ปากให้ขายครับ การเงินไม่พอ ขอโทษเลยนึกว่ามึงโทรเพื่อน โอ้ย คือต้องเซตกันใหม่เลยครับ แล้วก็ได้ถึงได้ก่อเกิดเลยมีเงินแค่เพิ่งได้ก่อเกิดแต่ว่าช่วงนี้ช่วยอะไรก็ไม่ได้เหมือนกันครับ
俺から逃げられるわけ。
ได้หรือเปล่าเข็มแตกมา
お前を排除する。
ต้องถอยมาเปิ้ล
そのまま動くな。
ตอนนี้วันเดอร์แรงมากครับ แล้วออกของกันกายภาพทีนึงใช่ไหมชิ้นหนึ่งอ่ะไม่ไหวเนี่ย
ターゲット捕捉。情けは無用。
หนึ่งหนึ่งกับวันเดอร์ไม่ไหวอ่ะ มัน burst แรงกว่าว่ะ
お前を排除する。
ตัวผ้าตัวบอ ต้องออกรองเท้ากันซีซีไว้เผื่อโดน stun เจอตุนจุกจิกจากเออรอด้วยแล้วรำคาญพูดตัวรำคาญ แต่ไม่งั้นผมก็ออกรองเท้าก่อไปแล้ว
強くなるためなら、どんなことでもやる覚悟はある。
ตรงขวาว่ะดาร์คสเลเยอร์เกิดด้านบนนะฮะ
ターゲット捕捉。
ไม่กล้าเล่นเท่าไหร่ กลัวพลาดด้วยอืมกอสเลเยอร์จะเกิดห้าสิบวินาทีนี้ไม่อยากจะพลาดเลยอะ
今日の俺は昨日より強い。
เพราะ มันมีกลิ่นแรงมากตั้งแต่สามทางเลยเขาไม่แพ้เลยอะไฟที่ยังไม่แพ้เลยนะ
お前を排除する。
โอ้ ถอยก่อนนะครับ
そのまま動くな。
เบี่ยงหัวมาขวาเยอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคนะตอนนี้ก็แค่เคลียร์ creep ด้านขวานะครับ แล้วก็รอ gank กับเพื่อน ยี่สิบห้า วินาทีกอสเลเยอร์จะเกิดนะครับ
まさかこの先になる。
โอเคโผล่หมด ไม่ต้องเล่นนะเพื่อน
見つけたぞ。お前を排除する。
เพื่อนก็รู้ส่งครับ เพื่อนรู้ส่งโอเคอยู่ เคลียร์ครับ
無駄だ。
เพื่อนรู้งานนี้เคลียร์ครับ แล้วก็เราไปเติมใต้ คราวนี้ เขาต้องแยกแล้วอ่าแยกมาหนึ่ง
俺の焼却砲
เอาตัวแยกใช่ไหม โอเคเพื่อน
なんとか迎撃でき。
นี่เพื่อนคอตัวแยกนะครับ เช็คไม่มีตรงนี้ ตัวเดียว เกี่ยวแตกเลย ลงมาสับ
情けは無用です。
คือสองไม่มี โอเค
と補足。
ได้ flicker ครับ
消えろ。
อ่า มันต้องเคลียร์ creep กลางอะเพื่อน ขวาด้วย
ダメならどんなことでもやる。
เรียบตีทันปะวะ เขาก็รู้เลยว่าเราเราต้องรีบไปเปิด
見つけたぞ。
ลองตีดูก่อน
を排除する。
มีสับแหมโอ๊บมีสับเคียวได้ เพื่อนไม่เล่นนะครับ
もう警戒を
โอ้ไปติดมา ไม่เกย ฮาเลย <laughs> ฟิกว่าวหลบก่อน อยากจะเท่ซะหน่อย อืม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 เออ แต่ว่า แล้วแต่ถนัดเลยนะ พวก spell อ่ะอาจจะเอา execute มาก็ได้นี่ครับ แล้วก็ flicker ผมถนัด flicker เออ execute มันดีสำหรับเออรอนะ
お前を排除する。
แต่ผมถนัด flicker มากกว่า
そのまま動くな。
ไว้เลย
情けは無用です。
โอเคหนีได้อ่าได้ก่อเกิดมาเด้อสับหนึ่งทีเพื่อน
ターゲット捕捉。
ตายนะตะเคียวตะเคียวโอเค ขวามา โอ้โห ตรงนี้เละว่ะ
完全に油断した。
เอ้ยไม่แตก ไม่เกยสับ
お前を排除する。
อ่า
そのまま動く。
ยี่นิดนึงนิดนึงนิดนึง ใครไม่ปล่อย เออ ไอ้นี่แม่งมาเดินเล่นวะ โคตรน่ารำคาญเลยดีเจนุ้ยโดนปิดด้วยดีวะ โดนปิดด้วยชี้ไหนแล้วอ่ะมีเกิดไม่วิ่งไปทานโดนกูเพิ่งเกิดเพื่อน
ターゲット捕捉。
กูเพิ่งเกิดเลย
今日の俺は昨日より強い。
ทำไงดีวะ อืม มาเติมหลังสุด อ่า ไม่มีใครโลเลย ชิบหายไววอดกันหมดแล้ว เสียว่า เสียก๊อตได้เลยนะครับเนี่ย
情けは無用。お前のような小物に手間をかけてる場合じゃない。
ตาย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 กูกระโดดกูบินออกได้กูบินออกได้เพื่อนพอแล้วพอแล้วรอเพื่อนเกิด อ๋อแต่ได้วอนเดอร์มาอยู่ครับ รอดไหม โอเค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  ได้ทรงอยู่ได้ทรงอยู่ตอนนี้ฝั่งข้ามตายสองฝั่งเราตายสองเลยครับผมแต่ว่า เพื่อนเราจะเกิดเร็วกว่า ป่าออฟตายป่าออฟตายป่าออฟตายบอนเดอร์ตายที่ดีมากเลยนะผมว่าบอนเดอร์นี่ตัวแบกครับเกมนี้มันแรงนะครับแบก damage แรงมากช่วงจังหวะ burst ไม่ได้นะเว้ย อ่าไอ้นี่ก่อนเลยลูกจีเอ็ม เสียโอบกูรอตันได้ตันสอง ไม่ตัวแม่งฟึบฟับฟึบฟับมันฟิตฟับจริงได้เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อนโอเค ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว carry ตัวกูจดเลยจดเลยเนี่ยละ ขาย ก็เกิดมา โอเค
情けは無用です。
ไปแล้ว หลบด้านหลังหลบข้างหลังตีป้อมอย่างเดียวครับผมนี่มันสายผสมทารอนสำหรับเออรอครับ ประมาณนี้เนี่ยสำหรับเออรอแต่ผมคิดว่าเกมเนี่ย มันก็ดีในผมคิดว่ามันดีในช่วงแรกอ่าสำหรับสายทารอนที่เอามายืน trade กับโอเมนนะครับแต่ช่วงหลังๆผมคิดว่า damage ขาดขาดนิดนึงผมว่าขายทิ้งแล้วไปเปลี่ยนดาบแดงก็ได้นะครับแต่ ที่ผมเล่นมาเกมมันไม่ได้ตึงเท่านี้ไงเออมันก็แค่แบบช่วงต้นเกมฟาร์มสิบห้าทีช่วงที่ของแบบประมาณนี้ก็ยังเล่นได้ครับทารอนแต่ว่าช่วง late game ผมคิดว่าขายทารอนทิ้งแล้วไปออกเป็นดาบแดงก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม